สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักราศีกรกฎ ประจำเดือนมีนาคม 2021 นะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกเดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบมาให้พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ time frame คลาดเคลื่อน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมและตามแบบของ Channel นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Energy โดยรวมทั้งหมด แล้วเราก็จะดูในทุกๆประเด็น เริ่มจากความรักที่เป็นประเด็นโสดไม่ชัดเจนคนมีคู่ไล่เรียงกันไป ขอทราบความรักราศีกรกฎค่ะ ขอทราบความรักราศีกรกฎ ขอทราบความรักราศีกรกฎค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันหน่อยนะ ราศีกรกฎเป็นยังไงบ้าง โอเค Your hard work is paying off. Have faith in your dreams. Four of Earth, Four of Pentacles นะคะ The Hermit บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีกันหรือว่าชาวธาตุดินนะคะ โอเค Make the effort. Let your friend help you. Listen you. โอเค ราศีกรกฎ ผู้อ่านมองดูว่าในเรื่องความสัมพันธ์น่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทหนักมากในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ทั้งในเรื่องของการที่พยายามที่จะโฮความรักให้มันดีไว้นะคะ หรือว่าพยายามทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน work นะ Energy ออกมาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นช่วงเดือนที่คุณและคู่ของคุณอาจจะต้องใช้ความคิดเยอะหน่อยนะคะ แต่ ในการใช้ความคิดนี้นะคะ คนมีคู่บอกเลยว่าความคู่ของคุณเนี่ยมีความมั่นคงในความรู้สึกกันมากขึ้นนะคะ ทีนี้บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีกันเนาะ Energy ในช่วงเวลานี้ความรักอยู่ในช่วงเวลาของการ ถ้าเป็นคนมีคู่เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของการที่เรียกได้ว่า ความรักอยู่ตัวมั่นคงนะอยู่ในช่วงของการเตรียมแผนการในการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าในเรื่องอนาคตคุณอาจจะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ทีนี้คนโสดคุณอาจจะโสดมานานแล้วแหละ อยู่ใน Hermit Mode มาได้สักระยะนะ มีความเป็นไปได้ว่าความรักอาจจะเข้ามาผ่านทางคนรอบข้าง เพื่อนคุณอาจจะแนะนำให้รู้จักนะ คุณอาจจะได้พบเจอใครในลักษณะที่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงาน อายุไล่เลี่ยกันสำหรับบางท่านนะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่า ในความสัมพันธ์มันจะมีการ renovate ด้วย มีการกลับมารื้อฟื้น กลับมาพูดคุย หรือว่ามีเกณฑ์การปรับความเข้าใจกันค่อนข้างสูงนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแองเจิลก็ออกมาบอกว่าคุณจะต้องมีเหตุมีผลในทุกๆเรื่องนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยนะ ในทุกๆสถานะมีเหตุมีผล แล้วก็ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันดีต่อทั้งสองฝ่ายต้องบอกว่าแบบนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ Energy ออกมาบอกว่าบางท่านมีเกณฑ์ว่านะคะ การที่คุณได้ไปพบปะเพื่อนฝูงเนี่ยก็อาจจะได้เจอรักแท้ด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยก็อาจมองดูว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องการประนีประนอมเนี่ยจากคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอทราบ Energy ราศีกรกฎสำหรับทุกๆสถานะ Main Energy ราศีกรกฎค่ะ เอาล่ะขึ้นมาเป็น Queen of Wands ว่าด้วยเรื่องของการ communicate แล้วก็ความมั่นคงในความรู้สึกความรักความสัมพันธ์นะ เรามาดูกันหน่อยขอทราบคู่ที่เป็นประเด็นค่ะ คู่ที่เป็นประเด็นเป็น Eight of Pentacles คนโสด สถานะไม่ชัดเจนค่ะ Queen of Swords สุดท้ายคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น Two of Pentacles มีเรื่องให้ได้ต้องตัดสินใจแหละเนาะเอาละ Energy ด้านหลังขึ้นมาเป็น Five of Cups เดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนของการปรับความเข้าใจ การพูดคุยนะคะ การกลับมาคืนดี การขอโทษ การเปลี่ยนแปลงสถานะอะไรประมาณนี้ เดือนนี้เป็นเดือนที่ ของการที่เรียกว่าการ communicate การสื่อสารนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่ามันน่าจะจากคนที่อยู่ในชีวิตคุณมาก่อน หรือคนที่ดีลกับคุณในเวลานี้ รักครั้งใหม่เนี่ยก็อาจจะมาจากคนรอบข้างนะสำหรับคนโสด สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นเนาะว่าอ่านมองดูว่าเหมือนคุณและเขากลับมาพูดคุยกันแล้วแหละนะ ไม่เขาก็คุณเนี่ยผ่านขั้นตอนของการที่เรียกว่าต่างฝ่ายต่างขอโทษกันมาหลายรอบแล้ว เพราะการที่ห่างกันไปเนี่ยทำให้รู้มองเห็นนะคะ การกระทำของแต่ละฝ่ายมากขึ้น บางท่านเนี่ย Eight of Pentacles ออกมาบอกว่าอาจจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่องของงานนะคะ เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ หรือว่าเรื่องของลูกๆ ถ้าใครมีอดีตสามีเป็นลักษณะอดีตสามีอดีตภรรยา หรือว่าสามีภรรยาที่ไม่เข้าใจกันเนี่ย มันจะมีลูกหรือคนรอบข้างที่เป็นตัวเชื่อมให้คุณยังคงผูกพันหรือว่าคิดถึงกันหรือว่ายังคุยกันอยู่ในเรื่องพวกนี้นะคะ ในเรื่องเงินเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องการดูแลครอบครัวสำหรับบางท่าน เดี๋ยวเรามาดู energy ตัวคุณตัวเขาแล้วก็บทสรุปกันหน่อย energy ตัวคุณออกมาบอกว่าเป็น Nine of Wands หมายความว่าผู้อ่านมองดูว่าดราม่ามันจบแล้วแหละเนาะคุณเองก็ไม่ได้ take action ในลักษณะที่พูดคุยอะไรกันมากมายนักนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะพักสมองจากเรื่องความรักหรือว่าเรื่องดราม่าคู่รักดราม่าครอบครัวอะไรประมาณนี้ Eight of Cups ตัวเขาเองก็รู้ดีนะ ตัวเขาเองก็เหมือนกับก็วางตัวอย่างนี้ที่ที่เหมาะที่ควรนะเขาอาจจะ ตัดสินใจ move on จากความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือธาตุดินนะ แต่มันมีเกณฑ์การ communicate การสื่อสารอยู่ตรงนี้ในเรื่องการปรับความเข้าใจกันนะ ขอดูบทสรุปหน่อย โอเค บทสรุปเป็น Four Wands คนคนนี้มี energy ของ Twin Flame Soulmate อยู่พอสมควร นั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่ก็ผ่านขั้นตอนมาหนักพอสมควร เรียนรู้กันนะคะในทุกๆแง่มุมมาหนักพอสมควร มีเกณฑ์การ communicate การสื่อสาร บางท่านเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หรือบางท่านเนี่ยถ้าปัญหาดราม่าไม่ได้เยอะ มีเกณฑ์กลับมาปรับความเข้าใจนะคนรอบข้างอาจจะมีส่วนทำให้ความรักของคุณนะกลับมาเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ประนีประนอมกันมากขึ้นแล้วก็ไปต่อได้ ตัวคุณไม่ได้มองหา New Love นะ เพราะคุณเป็น Nine of Wands นะคะ คุณอยู่ด้วยความเข้าอกเข้าใจชีวิต แล้วก็เหมือนปล่อยวาง ปล่อยทุกอย่างไปแบบสบายๆ ไม่ได้เร่งร้อนอะไร เพราะจริงๆแล้ว Nine of Wands เนี่ย ความรู้สึกคุณก็ยังมีให้เขา เขาก็ยังมีความรู้สึกให้คุณเพียงแต่นะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้ take action ในลักษณะที่แตะเข้าไปในเรื่องความสัมพันธ์มากมายนักในก่อนหน้านี้ แต่ช่วงเดือนมีนาคม คนรอบข้าง ลูกๆนะคะ หรือตัวคุณเองด้วยการที่ communicate กันเยอะขึ้นบ่อยขึ้น ความรู้สึกเดิมมันจะกลับมาค่ะ มันอาจจะกลับมาเริ่มต้นพูดคุยหรือว่าให้โอกาสกันและกันใหม่ได้นะคะ มันอาจจะพัฒนากลายเป็นรักที่ดีได้ในอนาคต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Four of Earth ออกบอกว่าต้องอาศัยเวลารวมถึง Hermit ด้วยนะ ทุกอย่างต้องอาศัยเวลาแต่มันมีเกณฑ์การกลับมาปรับความเข้าใจเนาะ แล้วก็ต้องอาศัยการปรึกษาจากคนรอบด้านด้วย เชื่อมั่นในความฝันของคุณไว้ ไม่ว่าคุณต้องการอะไรทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอนะคะ เพียงแต่อาจจะต้องอาศัยเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ มีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์นะคะ อาจจะกลับมาพูดคุยกันได้ด้วยดี ทีนี้ฝากไว้นิดนึงคู่ไหนถ้าใครคนนั้นน่ะเขาไปมีใครใหม่แล้วห่างกันเป็นปีๆนะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อคนโสด เพราะว่าคุณไม่ได้มีประเด็นกับเขาแล้วนะ เอาล่ะมาถึงคนโสดบ้าง The Wheel of Fortune และ Queen of Wands สมมติบอกว่า มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้เกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงนี่แหละจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับ New Love รักครั้งใหม่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันก็ได้ แต่เหมือนห้วงเวลา time frame ที่เหมาะสมเคลื่อนตัวให้คนทั้งคู่มาเจอกัน คุณอาจจะโสดมาได้ประมาณ 4 เดือนบวกลบแล้วสำหรับบางท่าน อย่างที่พ่ออ่านบอกคุณอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรอบข้างนำพาความรักมาให้ โอเคค่ะ Page of Wands นะคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือเพื่อนเป็นตัวเชื่อมคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะหรือไล่เลี่ยกันกับคุณก็เป็นไปได้นะแต่มองดูทรงแล้วเหมือนคุณอาจจะ คุยกับเขาแบบไม่ได้ซีเรียสจริงจังมากมายนักนะเพราะว่าขึ้นเป็น Ten of Swords นั่นหมายความว่าคุณอาจจะคุยได้แต่คุณอาจจะยังเหมือนยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือก commitment มากมายนะคะเหมือนถ้ามีมาเริ่มคุยก็คุยกันได้เพราะ Six of Cups ออกมาบอกว่า ใจคุณยังคิดถึงเรื่องเดิมๆและคนเดิมๆอยู่คุณยังคงผูกพันกับเรื่องราวเดิมๆหรือว่า คนเดิมๆที่เคยรักมันก็อาจจะมี energy ของเขานะ่ะเข้ามาวนเวียนทำให้คุณยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้หรือ Six of Cups ยังหมายความว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนหรือเพื่อนคุณนะคะแนะนำให้คุณรู้จักนั่นเองอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะความรู้สึกตอนแรกมันจะเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนแล้วมันจะค่อยๆสนิทกันมากขึ้นจนทำให้เกิดความรู้สึกดีแต่ Hermit กับ Four of Earth ออกมาบอกว่าคุณก็คงจะอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้อาจจะยังไม่ได้มีเกณฑ์การที่จะต้องมี commitment แต่ energy เนี่ยคุณจะได้เจอ soulmate แน่ๆเพราะว่า Six of Cups เนี่ยมันเป็น energy ของ soulmate แต่ว่า soulmate twin flame แต่ทีนี้เนี่ย energy เนี่ยมันมาในลักษณะที่เป็นคนที่คุณคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนเนาะแล้วห่างกันไปนะหรือเคยเจอกันสมัยมัธยมนู่นนี่โชคชะตาบางอย่างให้คุณได้เจอกันนะก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนคุ้นเคยกันมากขึ้นก็ทำให้รู้สึกดีนะแต่ว่าก็คงจะเป็นช่วงของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ประมาณนี้สำหรับคุณคนโสดนอกจากนี้ 3-6 เดือนขึ้นไปบวกลบถ้าใครได้เจอแล้วเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ก็อยู่ในช่วง 3-6 เดือนบวกลบนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุลมเอาล่ะทีนี้เรามาต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนไหนดูหน่อย เหมือนคุณเป็น Queen of Swords Energy Queen of Swords ออกมาบอกว่าอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วในช่วงเวลานี้ไม่เขาก็คุณนี่แหละรอคอยการติดต่อสื่อสารกลับไปนะ Energy Hermit Mode เยอะมากก็คือนิ่งๆตอนนี้ตัวคุณอาจจะนิ่งๆก็ได้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Energy ตัวคุณกันหน่อย ตัวคุณตัวเขาแล้วก็สรุปนะ Energy ตัวคุณเป็น Nine of Cups คุณค่อนข้างที่จะตัดสินใจโฟกัสที่ตัวคุณเองมากกว่า นะ คุณจะไม่ได้เป็นฝ่าย take action มากมายนะ คุณมีความรู้สึกว่าอยู่อย่างนี้คุณก็แฮปปี้ดีThree of Cups มีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับมาคุยกับคุณใหม่นะ ถ้าคู่ไหนที่เงียบหายไปเนี่ย เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมานะ พูดคุยแล้วก็เหมือนกับ โยนหินถามทางว่าพอจะเป็นไปได้ไหมที่จะเริ่มต้นใหม่สานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งนะคะ คงจะกลับมาเริ่มต้นเป็น new relationship กันใหม่นะ The Sun ออกมาบอกว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณ อายุน้อยกว่าหรือเท่ากันอีกแล้วแหละ แต่ก่อนหน้านี้คุยแล้วอาจจะเงียบๆไป ตัวคุณก็ไม่ได้ take action อะไร คุณอาจจะเหมือนกับโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงิน แต่มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาในลักษณะที่ อยากที่จะสานสัมพันธ์ อยากที่จะไปต่อ แล้วก็อาจจะมีความชัดเจนในระดับที่ ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็อาจจะเปิดเผยเลยก็ได้ว่าเขาอยากจีบคุณนะ เขาอยากเป็นแฟนกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็น ลักษณะของ คุณผู้หญิงเนาะคุณผู้ชายถ้าเกิดคุยกับคุณผู้หญิง แล้วก็อยู่ๆเงียบไปเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทักกลับมา แล้วก็รอให้คุณทักกลับอะไรประมาณนี้จะเป็นแนวนี้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ธาตุลมนะ หรือคุณอาจจะดีลกับชาวราศีกันก็ได้ สามารถไปต่อได้นะ เพราะจริงๆแล้วมันเหมือนคู่ของคุณเนี่ยเพิ่งเริ่ม เงียบๆไปกลับมาใหม่นะคะ กลายเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่เริ่มที่จะดีขึ้น ความรู้สึกของคนทั้งคู่ดีขึ้น แล้วก็จะเริ่มชัดเจนแบบ step by step มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเรามาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเรามาดูกันหน่อย Queen of Wands และ Two of Pentacles คนทั้งคู่มีเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจนะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินด้วย การงาน การย้ายถิ่นฐาน การเดินทางอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะมันเป็นว่าด้วยเรื่องของการเคลื่อนตัว เดี๋ยวดู energy ตัวคุณหน่อยค่ะ Energy ตัวคุณเป็น Seven of Pentacles เรียกได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งก็ได้นะ คุณอาจจะยุ่งเรื่องเงินนะ เรื่องรายได้ เรื่องการหมุนเงิน เรื่อง financial Queen of Wands ขึ้น2ครั้ง คือเหมือนคู่ของคุณเนี่ย เขาก็อยู่ในโหมดที่เรียกได้ว่า โคความสัมพันธ์ หรือว่าอยู่ในโหมดที่เรียกได้ว่าการสื่อสาร communicate กับคุณดีมากๆ ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ แต่ในห้วงเวลานี้คุณทั้งคู่อาจจะต้อง balance ในเรื่องของงานเรื่องของการสื่อสารการพูดคุย การเจอกันให้ลงตัว เหมือนต่างฝ่ายต่างหน้าที่จะยุ่งเรื่องงานกันมาก เรื่องอนาคตผู้อ่านไม่เห็นในการ์ด คือคุณทั้งคู่อาจจะยังไม่ได้คุยกันไปไกลขนาดนั้น นะทุกวันนี้มีความสุขดี Ten of Pentacles มาบอกว่าคุณทั้งคู่นะคะในเวลานี้โฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินเพื่อสร้างเหรียญนะคะสำหรับคุณทั้งคู่ เพื่อสร้างอนาคตสร้างรากฐานการงานการเงินให้มันมั่นคงนะคะเพราะคุณทั้งคู่อาจจะมีความรู้สึกว่าถ้ารากฐานการงานการเงินมั่นคงเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเห็นอนาคตในวันข้างหน้า ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าถูกต้องทีเดียวนะคะมีบางเรื่องระหว่างคุณกับเขานะคะที่อาจจะต้องขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างเช่น เรื่องการย้ายถิ่นฐานเนาะบางท่านอาจมีเกณฑ์ย้ายอยู่ต่างประเทศ หรือเขาเดินทางจากต่างประเทศ อาจจะอยากจะย้ายมาอยู่ไทยกับคุณคุณอาจจะต้องหาทางคอยให้ความช่วยเหลือ support เขาในเรื่องข้อมูล มันเป็นเรื่องของอนาคตที่คุยๆค่ะ แต่ว่าถ้าจะเริ่มจริงจังเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบเตรียมพร้อมเรื่องงานถ้าเกิดจะย้ายกันจริงๆนะคะ หรือว่าเตรียมพร้อมกันในเรื่องของการสร้างอนาคต ว่าด้วยเรื่องของ financial ล้วนๆ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าดีนะ มันเป็นการเตรียมรากฐานเอาไว้ เพราะว่ามันคือความฝันที่คุณจะต้องก้าวต่อไปร่วมกัน นะแล้วฟังกันให้มากที่สุด แล้วก็คุยกันนะคะ เปิดเผยความรู้สึกต่อกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อได้ เพราะว่าความรักของคุณมั่นคงทีเดียว พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ